สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยินหยาง ทูเดย์ นะคะ เรื่องราวดีๆค่ะไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยหยินหยาง หรือแม้กระทั่งการดูดวงนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ฝากทุกดวงฝากคำถามเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ ถ้าดูดวงก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดค่ะ และเช่นเคยค่ะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะสำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงใกล้สิ้นปีแล้วก็พอปีหน้าเนี่ยก็จะเข้าเทศกาลตรุษจีนนะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดให้เราเตรียมตัวถึงการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ความหมายต่างๆนะคะ เอว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์กับรายการหยินหยางทูเดย์ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงศาสตร์แห่งหยินหยางค่ะ และแน่นอนค่ะ เราก็จะพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์พูดถึงว่าวันเจ้าขึ้นสวรรค์คือ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องทำการเคลียร์ทุกอย่างทำความสะอาดเตรียม
แล้ว ฮะ จ่ายหนี้จ่ายสินอะไรทั้งหมดให้หมด
ค่ะ
ครับแล้ววันที่สองเนี่ย
ค่ะอาจารย์
วันที่ วันที่หก
หกกุมภาค่ะ
คือวันจ่าย พอวันที่
เจ็ด
เจ็ดก็คือเป็นวันไหว้ครับเพราะงั้นวันไหว้เนี่ยวันเนี้ยก็จะมีการเตะเอียว
เป็นวันไหว้ค่ะ
ซองแดงให้ซองก็ได้อ่างเปา
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะงั้นตัวเนี้ยก็คือ เป็น
ความหมายคืออะไรคะ
เป็นเป็นเป็นความหมายให้ เด็กทุกคนลูกหลานทุกคนเนี่ยอยากจะถึงวันนั้นเร็วๆอยากจะมาได้อ่างเปาแล้วก็มีเสื้อใส่สวยๆ
ใช่ใช่อาจารย์ ค่ะ ค่ะ
หยุดหลายๆวันเพื่อที่จะไปเที่ยวไปอะไร
ค่ะ ไปเที่ยวค่ะ
ได้ตังค์ด้วยไปเที่ยวด้วยใส่เสื้อสวยด้วยแล้วก็ถือวันนี้ เป็นตัวสั่งสอนลูกหลาน
วันที่วันวันที่วันที่แปด
ครับ ตอนที่มามามารับอ่างเปา
ค่ะ
ครับก็จะเตือนว่าลูก หลาน ต้องขยันเรียนนะ
อือ
เรียนให้เก่งๆหรือคนทำงานก็บอกว่า ตั้งใจทำงานทำงานให้ดีๆอีกหน่อยจะได้เป็นเถ้าแก่ได้
เหมือนเป็นวันครอบครัวเป็นวันหนึ่งด้วยใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ใช่ อ่าคือคือเป็นการเตือนลูกหลาน
ค่ะอาจารย์
เอ่อคบค้าสมาคมใครก็ดูให้ดีๆคนไม่ดีอย่าไปคบค้าอะไรทันในทำนองนั้นนะ
อืม ค่ะ
ครับก็คือพูดแต่เรื่องดีๆ
ค่ะ
ให้เขารู้จักปฏิบัติ เรื่องเรื่องดีๆ
ค่ะอาจารย์
ครับ และในเวลาเดียวกัน วันชิวอีกก็จะเป็นวันที่ ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ค่ะ
ครับ คำว่าไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั้น ไม่ใช่ไหว้เพื่อขอ
อืม
แต่จริงๆเราขอได้
<laughs> ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือให้รู้ว่า
ขอตลอดอยู่แล้ว ค่ะ
ไอ้ตัวเงินทองนั้น
ค่ะอาจารย์
มันมีคุณค่ามาก
อือฮึ
เพราะงั้นได้มา ด้วยความยากลำบาก
ค่ะ
เพราะงั้นต้องรู้จักใช้จ่าย
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้น การไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยจริงๆของทุกอย่างต้องทำเองต้องจัดเองต้องอะไรเองแล้วก็มาไหว้ด้วยความตั้งใจ
ค่ะ
ให้ด้วยความตั้งใจ
ค่ะอาจารย์
เพราะงั้นทุกอย่างเราต้องให้และเราต้องจะมีโอกาสได้
ได้ใช่ค่ะ
แล้วทุกอย่างที่เราได้มามันก็ไม่ใช่ได้มาด้วยง่ายๆเพราะงั้นต้องรู้คุณค่าของ
ค่ะ
ของเงิน
ค่ะ
นะจะต้องมีระเบียบวินัยในการใช้จ่าย จัดสรร เงินทองให้ดีๆ ครับความหมายคืออยู่ที่ตรงนี้ให้รู้
อือฮึ
คุณค่าของ
ให้รู้คุณค่าของเงิน
เงิน
อืม
เหมือนกับเทพเจ้า ที่วันปีหนึ่งเราก็ต้องไหว้และปีนี้
ค่ะ
ปีนี้วันชิวอีกเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เทพเจ้า จะอยู่ที่ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกนะคะ
ครับเพราะงั้นเราต้องไหว้ไปทางทิศตะวันออก
ค่ะ
วันนี้
ก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับแล้วดีที่สุดดีที่สุดปีนี้เนี่ยถ้าเรา ไหว้
ตอนจนช่วง
วันชิวซา
กี่
วันวันชิวซาจะเป็นวันที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะวัน
เพราะว่าวันชิวซาเป็นวันคู่มิตร
วันที่เท่าไหร่คะชิวสาค่ะ
ชิวซาไอ้แม่ก็คือวันที่สิบสองกุมภา
สิบสองกุมภานะคะ
แต่ต้องไหว้ไปทางทิศใต้
อ๋อก็คือถ้าไหว้สิบสองกุมภาวันชิวซาก็คือต้องหันไปทางทิศใต้อืมค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังท่านอาจารย์ใหญ่กันต่อค่ะ
ไหว้ไปทางทิศใต้ ครับ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยินหยางที่ดีนะคะ เรากำลังนั่งพูดคุยอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเทศกาลตรุษจีนค่ะ อาจารย์คะ แล้ว
จริงๆเราดีที่สุด ปีนี้เนี่ยถ้าเราไหว้
ตอนตอนช่วง
วันชิวซา
กี่
วันวันชิวซาจะเป็นวันที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะวัน
เพราะว่าวันชิวซาเป็นวันคู่มิตร
วันที่เท่าไหร่คะชิวสาค่ะ
ชิวซาไอ้มันก็คือวันที่สิบสองกุมภา
สิบสองกุมภานะคะ
แต่ต้องไหว้ไปทางทิศใต้
อ๋อ ก็คือถ้าไหว้สิบสองกุมภาวันชิวซา ก็คือต้องหันไปทางทิศใต้
ไหว้ไปทางทิศใต้ ครับเพราะเพราะสองวันจะเปลี่ยนทิศทีหนึ่งสองวันจะเปลี่ยนทิศทีหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าทิศตะวันออกต้องไหว้วันไหนคะอาจารย์
ถ้าทิศตะวันออกก็คือไหว้วันสิบเอ็ดและ วันที่แปดและวันที่สิบเอ็ด
แปดและสิบเอ็ดกุมภา
ไอ้แปดและสิบสิ
ค่ะ
ไอ้แปดแล้วก็ต้องเก้า ชิวอีกชิวยีชิวนะแปดแล้วก็ต้องเก้า
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ต้องสิบ
ค่ะ
แล้วก็ต้อง สิบเอ็ดเพราะงั้นชิวอีกชิวยีชิวซันวันที่สิบสี่เนี่ยตรงกับวันชิวสี่
อืม ค่ะ
เพราะงั้นวันที่สิบเนี่ย ตรงกับ วัน ในนี้ วันชิวอีกคือวันที่แปด ชิวอีกชิวหยีชิวซาชิวสี่
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น วันที่สิบเอ็ดเนี่ย คือวัน วัน เจ้าลงจากสวรรค์
สิบเอ็ดนะอาจารย์
ครับ เพราะงั้น วันที่เหมาะที่จะไหว้ ก็คือวันที่สิบ ไหว้ไปทางทิศตะวันออกเพราะวันนี้เป็นวันคู่มิตร
อืม สิบกุมภานะคะ
ครับ สิบกุมภา
ว่าไปทางทิศตะวันออกนะอาจารย์
ครับ เพราะวันนี้จะเป็นวันที่ร่มเย็นเป็นสุข
อืม
คำว่าคู่มิตรก็คือ เราได้เงินหาเงินอะไรมีความราบรื่น
ค่ะ
ครับ
อืม เวลาล่ะคะอาจารย์
ถ้าถ้าเวลานี่ เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะคะอาจารย์
ครับ เพราะงั้น
อืม
ใช้เวลานี้ไหว้คือดีที่สุด
ค่ะ อืม
ครับและหลังจากเจ้าลงสวรรค์
ค่ะ
วันชิวอีกชิวหยีชิวสาวันชิวสี่แล้ว
ค่ะ
ทุกคนต้องทำงานละ
เริ่มเปิดงานวันที่สิบสี่
คือ
ถูกไหมอาจารย์
เริ่มเปิดงานวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด อ๋อ
ชิวอีกคือวันที่แปดนี่
ค่ะ
เพราะงั้นชิวอีกวันที่แปดชิวสี่
อ๋อค่ะ
ก็คือวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ เปิด
เพราะงั้นก็วันที่สิบสองนะต้องทำงานละ อย่างช้า
อืม อย่างช้า อืม
ครับ
อืม อ๋อ โอ้ ก็คือเหมือนกับว่าเรา เอ่อ เป็นเหมือนเลิกที่จะเริ่มงานเริ่มต้นใหม่ทำ
ครับแล้วไม่ต้องไปดูฤกษ์
ค่ะ
ถึงวันที่สิบสองคือวันชิวสี่
ค่ะ
เออคือวันชิวห้า
สิ ค่ะ
วันที่
สิบเอ็ดค่ะ
วันที่สิบเอ็ดคือเจ้าลงจากสวรรค์
ค่ะ
เพราะงั้นเราเริ่มพิธีเปิดทำงาน
อืม
แล้วก็เป็นวันที่สิบสองเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นวันชิวโหงแล้ว
ค่ะ
ครับวันนั้นต้องทำ
ยังไงก็
ถ้าไม่ทำงานอีกเดี๋ยวไม่จะไม่ทันการ
อ๋อ ยังไงอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
เป็นต้อง ต้องเริ่มทำงานแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องดูฤกษ์
อืม ค่ะ โอเค โห ก็อันนี้ก็ทุกคนก็มีเวลาเตรียมตัวนะคะอีกประมาณเกือบเกือบเดือนก็เตรียมตัวแล้วก็จะได้จัดเวลาให้ถูกว่าควรจะ
ครับ
เอ่อ จัดสรรอะไรยังไงอย่างเตรียมตัวก่อนที่จะถึงเทศกาลตรุษจีนอย่างที่อาจารย์บอกว่าใช้หนี้ทำความสะอาดบ้านเตรียมตัวจัดระเบียบต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูดวงกันต่อค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งด งามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราก็พบกับช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะเป็นช่วงที่ตอบคำถามแล้วก็ดูดวงค่ะซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาฝากดวงฝากคำถามค่ะและเราก็จะนำมาตอบในช่วงนี้กันนะคะเริ่มดวงแรกของสัปดาห์นี้ค่ะคุณถนอมศรีจากกรุงเทพนะคะ เเป็นคุณผู้หญิงเกิดวันเสาร์ที่สองพฤษภาคมค่ะอาจารย์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เวลาตีหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ ปีนี้อายุ หกสิบสาม
ค่ะ
ครับ ดวงนี้เก่ง มีความสามารถมาก
ค่ะ
เพื่อนฝูงก็ ก็เยอะ
ค่ะ
แต่ความหวังไม่ค่อยดี
อยาก
ทำทุกอย่างนั้น
ผิดหวัง
สมหวังเนี่ยน้อย
ค่ะ
ผิดหวังเนี่ยคือทำทำแล้วก็จะล้มเหลว ทำทำทำแล้วก็จะล้มเหลว
อืม
ทั้งๆที่เป็นคนเก่ง มีความสามารถมาก มีความรู้ดี
ค่ะ
ไม่มีอะไรไม่เป็น ไม่มีอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรทำไม่ได้
ค่ะ
ครับ เพราะงั้นดวงนี้เหมาะสำหรับเป็นลูกจ้าง
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลูกจ้างเท่าแก่จะรวย
ค่ะเพราะขยันเพราะทำได้ค่ะ
ตัวเองก็ดี ตัวเองก็ดี เพราะ
อืม
เพราะเก่ง
ค่ะ
มีความสามารถมาก แต่ถ้าพอเป็นเท่าแก่แล้วเนี่ย
อืม
ลูกจ้างรวย
ต้องเพราะ
ตัวเองไม่ดี
ทำเองทุกอย่าง
ครับ ยกเว้นว่าทุกอย่างทำด้วยน้ำพักน้ำแรง
ค่ะ
เขาถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
อายุ หกสิบสามแล้ว
หกสิบสามใช่อาจารย์
ครับ แต่ถ้าดูจากดวงเนี่ย ทำมาเยอะ แต่ความสำเร็จน้อยมาก
น้อยมากอืม
ครับ ทั้งๆที่ ที่ตัวโอกาสก็มี ตัว ตัวความสามารถก็เยอะ
ค่ะ
เพื่อนฝูงก็มาก
ค่ะ
ครับ ดวงนี้แม้กระทั่ง ความรักก็ไม่เคยสมหวัง
อืม
ครับ ฉะนั้น จะต้องปรับให้ ให้หลายๆความคิดมารวมกันเป็นหนึ่ง
อือฮึ
ให้เป็นความคิดเดียวเพราะอันเนี้ยก็คือ ถ้าอยู่ในสภาพเวลาทำพอทำเสร็จพับก็ให้ลูกน้องทำ
อืม
พอลูกน้องทำก็ปล่อยไปเลย
จะก็ไม่ได้สิอาจารย์
พอปล่อยไปเลยพับก็ผิดพลาด
อืม
เพราะงั้นก็ล้มเหลว
ต้องดูเองตลอดค่ะ
และดวงนี้เวลาขยันขยันไม่นาน แต่พอเป็นลูกจ้างเนี่ยมันถูกบังคับ ถูก กฎเกณฑ์อะไรทั้งหมด
ค่ะ
เพราะคนนี้เป็นคนเก่งมาก
ค่ะ
คิดอะไรได้หมดทำอะไรเป็นหมด ครับ
อือฮึ
แล้วดวงแบบนี้ถ้าเป็นดวงการตลาดเนี่ยดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะหนึ่งมีมนุษยสัมพันธ์ดีเพื่อนฝูงเยอะ
ค่ะ
การพูดคุยการเจรจานี่เก่ง
ค่ะ
ครับเพราะงั้นอันนี้
ก็ต้องปรับให้นิ่ง
เดี๋ยวปรับปรับปรับดวง
ค่ะ
ให้มีความคิดเป็นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทุกอย่างเขาต้องทำด้วยน้ำพักน้ำแรง
อ๋อ
ถ้าให้ลูกน้องทำก็ต้องติดตาม
อืม
เขาถึงจะจะประสบความสำเร็จได้
อืม
ถ้าไม่งั้นไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ครับ
ค่ะ ถัดมาค่ะอาจารย์ค่ะดวงของคุณรัชนีพรค่ะจากกรุงเทพค่ะเกิดวันเสาร์ที่
ครับ
ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ เวลาบ่ายสามโมงห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ
ครับ ดวงนี้เนี่ย ดวง ดวงเป็นดวงที่อยู่ใน อยู่ในสถานภาพที่
ค่ะ
พ่อแม่เป็นบุคคลแนวหน้า
อืมค่ะเป็นบุคคลมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียง
ค่ะ
แต่ตัวเอง ต้อง แต่งงานแล้วถึงจะดี
อืม
ครับแต่ตอนนี้อายุ
อายุห้าสิบสี่ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าห้าสิบห้า เพราะงั้นหลังจากแต่งงานแล้วสถานภาพเขาก็ดีขึ้นแต่มันก็ตามมาด้วยตัวเสีย
ค่ะ
มีเงินเมื่อไหร่
ค่ะ
ก็มีเรื่องใช้จ่ายเมื่อนั้น
ค่ะ
เพราะตัว ตัวเนี้ยมันมีตัวที่ ในดวงขัดแย้งกันอยู่
อือฮึ
ครับตัวขัดแย้งตรงนี้เนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวไตกระดูกสันหลัง
อืม
ท้ายทอย
ค่ะ
แล้วก็หู ครับ ความคิดปัญญา เป็นตัวที่ดีแต่ว่าเป็นตัวที่ดีแล้วมันดีไม่สุด
อือฮึ
พอดีแล้ว พอจะดีพับเนี่ย ก็ก็มีตัวมามาขัดแย้ง มามามาฉุด
อืมอืม ค่ะ
ทำให้ ทำให้ไม่ ทำให้ตัวดีๆคิดพอมันก็ดีแล้วทำแล้ว พอเวลาทำจริงๆพับก็ คิดเปลี่ยนละ
ไม่ดี อ๋อค่ะ
เอ่อเพราะงั้นทำให้ความคิดตรงนั้นเนี่ย ดีไม่ตลอดรอดฝั่ง
อือฮึ
คือดีแบบมีหักเห
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ดวงนี้ข้อแรก แก้แก้ตัวปัญญาทั้งทั้งที่ปัญญาดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือ แก้แก้ตัว ที่เข้ามากระทบกับตัวเองตัวตัวลาภผล
ลาภผลค่ะ
ครับ ตัวนี้มันเกี่ยวกับตัวคู่ครองด้วย
อืมค่ะ
ครับ เพราะงั้นหลังจากแก้ไปแล้วคู่ครองก็จะปกติสุข
ค่ะ
นะปัญญา ก็คือคิดแล้วทำก็จะ
จะ
ก็จะสมหวังได้
ได้ผลค่ะ
ครับ
อืม ได้
แล้วอย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆแล้ว ดวงเนี่ยที่ถูกต้องก็คือแต่งงานแล้วต้องดีขึ้น แต่ติดตัวเดือนเกิดเข้ามาปะทะ
อืม
ทำให้ดีไม่ตลอดรอดฝั่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะงั้น ปิดตัวที่เข้ามาปะทะเขาก็จะเขาจะก็จะดีไปได้ตลอดรอดฝั่ง
มันก็จะดีขึ้น ราบรื่น อ๋อแค่นี้เอง
ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูดวงต่อกับท่านอาจารย์ใหญ่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุขกายสุขใจนะคะ เอยังคงนั่งพูดคุยดูดวงอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากคำถามแล้วก็ฝากดวงนะคะ ถัดมาเลยค่ะอาจารย์ค่ะดวงจากคุณ กัลยากรค่ะจากกรุงเทพค่ะ
ครับ นะ
เป็นคุณผู้หญิงเกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กุมภานะคะ สองพันห้าร้อยหก ค่ะ เวลาเอ่อ เก้าโมงเช้าค่ะอาจารย์ค่ะ
เก้าครับ เพราะงั้นปีนี้อายุห้าสิบสาม
ค่ะ
ครับ <coughs> ดวงนี้ คิดเก่งทำเก่งแล้วก็พูดเก่ง
ค่ะเก่ง
ครับ
เก่งทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะ
เก่งทั้งสามอย่างแต่มีจุดยืนตัวเองสูง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ฟังใครง่ายๆไม่เชื่อใครง่ายๆครับเพราะเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่
ทำก็เก่งพูดก็เก่งเพราะงั้นเขา
มั่นใจในตัวเองสูงค่ะ
ครับเพราะงั้น เขาเขาจะไม่ไม่ฟัง
ไม่ฟังใครนะคะ
ใคร ไม่ฟังใครง่ายๆครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ในดวงนี้เนี่ย
แล้ว มีตัวอื่นไหม ค่ะ
มันมีปัญหาเรื่องเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ช่วงท้องและกระเพาะ
อืม ค่ะ
กระเพาะไม่เคยไม่ไม่เคย
ไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่ไม่เคยแข็งแรง ครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ เมื่อให้ใครยืมเงินยืมแล้วไม่ได้คืน หรือไม่ก็คือ ลงทุน
ไม่ก็
แล้วไม่คืนทุน
ก็คือเงินศูนย์ไปใช่ไหมฮะ
จะมีตัวนี้ ครับเพราะงั้นดวงนี้เนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรทำด้วยตัวเขาเองจะดี
อย่าไปหุ้นกับใครใช่ไหมอาจารย์
แต่ถ้าเข้าหุ้นกับใคร
ค่ะ
จะมีปัญหาละ
ค่ะ
ครับ ในในตั้งแต่อายุสี่สิบหก
ค่ะ
สี่สิบหกก็คือตั้งแต่พศ ห้าหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ห้าหนึ่งเป็นต้นเป็นต้นมา ครับ เดิมทิ้งนั้น ตัวสติ ตัว ปัญญาคือความคิดสติคือตัวยับยั้ง
ค่ะ ค่ะ
ปกติตัวสติตัวยับยั้งตรงนั้นนะ ถูกปิดไป
ค่ะ
แต่พอเข้ามาถึงอายุสี่สิบหกเนี่ย
เป็นไงคะอาจารย์
ตัวสติกลับเกิด ครับแต่พอเกิดแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นอีกสองตัวเนี่ยมาสร้างปัญหาให้เขา
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ว่าด้วย มีโอกาสเมื่อไหร่
ค่ะ
มักจะพลาดโอกาสนั้น หรือมีโอกาสเราได้มาพอได้มาพับก็หายไปเลย
อืม หายไป อ๋อถ้าค่ะก็ต้องแก้เนาะ
ครับเพราะงั้น อ่าเพราะงั้นตรงนี้คือ คือส่วนดี ก็เกี่ยวกับตัวสติเกิดส่วนไม่ดีก็คือปัญหาของอะไรพึงมีพึงได้
ค่ะ อืม
ครับหรือตัวโอกาสที่เป็นจังหวะที่จะได้ ก็ก็จะไม่ได้
มัน อืม
ครับก็ต้องก็ต้องมาแก้ตรงนี้
ค่ะ
ครับอีกตัวหนึ่ง จะเป็นเป็นดวงที่มีสัจจะ
อือฮึ
ครับเมื่อรับปากอะไร
แต่ต้องทำ
ก็ต้องทำ แล้วเป็นตัวที่ ไม่ทำอะไรผิด
ค่ะ
ครับถ้าทำอะไรผิดปั๊บยอมรับผิดชอบ
อ๋อ
เพราะงั้นการรับผิดชอบเนี่ยสูง
ค่ะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ
ครับ เป็นคนต้องถือว่าเป็นคนที่ดีเป็นคนดีมากอะถ้าตัวเองผิดปั๊บเนี่ยจะรับผิดชอบเลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วเมื่อรับปากกับใคร จะยากลำบากก็ต้องทำตามรับปาก
อืม เป็นคนมีสัจจะมากค่ะ
ครับคือตัวนี้คือตัวสัจจะ ครับเพียงแต่ ช่วงนี้ติดตัวที่ ดีแบบไม่ได้ดี คือเป็นตัวที่ตั้งแต่อายุสี่สิบหกก็คือพศห้าแบบ
ค่ะ
ตัวที่สร้างปัญหาและแย่งชิง
อืม
เข้ามาในชีวิต
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วเจ็ดปีนะ
ก็เหลืออีกไม่
ปีนี้แปดปีเลือกสองปี
ก็ปีหกศูนย์ก็หมดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับเพราะงั้นพอพอหลังจาก
ก็ แต่ก็ต้องแก้ใช่ไหมอาจารย์
ครับแต่ตรงนี้ต้องแก้ถ้าไม่แก้
ค่ะ
ในนี้อีกสองปีก็แย่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับเพราะงั้น
ค่ะ
หลังจากแก้ไปชีวิตก็เปลี่ยน
ค่ะ
แต่วิธีการแก้เนี่ย หนึ่งเดือนจะเป็นตัววัดผล
อ่าใช่
เพราะงั้นถ้าหนึ่งเดือน
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ไม่ได้ดีขึ้น
ต้องกลับมา
ต้องต้องต้องส่งกลับมาเลยแล้วแล้วต้องเอาแบบบ้านมาด้วยเพราะบางทีเนี่ยดวงแก้ถูกต้องแล้ว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าบ้านขัดแย้งเขาก็ดีไปไม่ได้พอดีไปไม่ได้เรื่องไม่ดีก็ยังติดพันกับเขาอยู่
อ่าฮะ อืม มายังมีอยู่อืมค่ะ
เพราะงั้นบ้าน ก็สำคัญกับชีวิต
นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ค่ะ วันนี้เวลาหมดซะแล้วนะคะ ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ ส่วนเอก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท.
บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆนะคะ พร้อมกับการดูดวงนะคะ ได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ